พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
การปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศด้านร่างกาย เราต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสม โดยเฉพาะการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศ ดังนี้ การดูแลสุขอนามัยทางเพศ หนึ่ง อาบน้ำรักษาความสะอาดร่างกาย โดยใช้สบู่ฟอกชำระล้างร่างกายให้สะอาดทุกวัน สอง ทำความสะอาดอวัยวะเพศ บริเวณภายนอกให้สะอาดทุกครั้งที่อาบน้ำและซับให้แห้ง สาม ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งหลังขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระ โดยเฉพาะเพศหญิงควรทำความสะอาดในลักษณะจากด้านหน้าไปด้านหลัง หรือจากอวัยวะเพศไปทางทวารหนัก และซับให้แห้ง เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคจากทวารหนักติดต่อมายังช่องคลอด สี่ ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาด ห้า ตัดเล็บมือและเล็บเท้าให้สั้น และล้างมือให้สะอาด หก สวมใส่เสื้อผ้า ชุดชั้นใน ถุงเท้า และรองเท้าที่สะอาด แห้งสนิท และไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันโรคติดต่อ เจ็ด รับประทานอาหาร ออกกำลังกายเป็นประจำ และพักผ่อนให้เพียงพอ แปด ถ้ามีความผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะเพศ ควรรีบแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองให้ทราบ เพื่อหาวิธีแก้ไข หรือพาไปพบแพทย์ เก้า เพศหญิงที่เริ่มมีประจำเดือน ควรดูแลรักษาความสะอาดอย่างถูกต้อง ด้วยการใช้และเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ และไม่ฉีดน้ำเข้าไปสวนล้างช่องคลอด เพราะอาจติดเชื้อโรคได้